สวัสดีครับ อัปเดตครัว Modify ครับบริโลกคลิปหลายๆปีนะครับเมื่อนี้ครับเสนอเมนูครับตำตามใจครับยำมาเบิ่งไกลๆครับ มายำมาเบิ่งไกลๆใส่อย่างเนี้ย บักพริกกระเทียมครับลงไป เติมไปด้วย น้ำตาลก่อนครับนิดหน่อย แป๊บนึงครับลืมยังลืมผงนัว เอาผงนัวจะข้าวก่อน มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาเลยครับผงนัว ใส่ผงนัวลงไป ใส่หลายแสบหลาย ยั่วครับแบบนี้ยั่วยั่วยั่ว ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ ปลาแดกครับ เข้มซะแล้วเนาะ น้ำปลาลงไป เนี่ย ลืมมีด กระเทียมครับ แล้วแต่มัก ผมนี่สีใส่หลายเล็กน้อยครับเพราะว่า เป็นคนมักกินมะเขือเทศ โคกกับสีพ่อบ่บ่เบิ่งเครื่องล่ะ บ่พ่อก็คือสีพ่อแล้วครับ ใส่ลงไป มักอะไรก็ใส่ได้หลายครับ ตำตามใจ ใส่ใส่ได้หลายรส ผักนาวครับ ปาดลง ยั่วครับอันนี้ ชิมมันนะครับ อื้อหือ น้ำตาลยังไง เนี่ย เครื่องลงครับไป เครื่องมันก็ซิมีครับ หัวหอยครับ จัดไป หลายๆเลย สามสิบกีบครับสบายนาง โอ้หกพ่อบ่เนาะ เอาบ่พ่อก็ต้องพ่อ นี่กุ้งสดครับ เอา มีผักกระเทียมลวก บ่เบิดก็ใส่สมีละ หยอกซะก่อนครับ อือหือเอาเอาเอาลงให้มันเบิด มันจะสาใจครับ สมซื่อและตำตามใจ ใส่มันลงไป ยอกครับบัดนี้ยอกยอกยอก อือฮึร่นร่นโคก อืม ร่นโคกออกแล้วก็มี อือฮึ อือฮึอือฮึ อือฮึ นะครับบัดนี้ ชิมเบิ่ง อืม ไม่เท่านั้นครับ ปรุงเท่าเดียว เบิ่งบัดนี้ เทลงบัดนี้ อื้อหือ นี่นะครับ โรย หน้าด้วย เม็ดกระถินครับบัดนี้ อืม สุดเท่านั้น ใส่มันลงไป สุดเท่านั้นครับ นี่นะครับตำตามใจฉบับครัว Modify นะครับ ไปครับ ไปกินน้ำกัน อิ่มแล้วครับผมเนี่ยครับ เหลืออะไรเติมนะครับ ก็ขอบคุณหลาย ๆ นะครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังพวกเรา Modify Channel นะครับ ผมเติม Modify นะครับก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ มีอย่างกะคอมเมนต์ได้นะครับกลับมาฝากพี่ฝากน้องให้เราครับบริโลกคลิปหลายปีแล้ว ขอบคุณและสวัสดีครับ